เอาแล้ว rematch นะครับ คู่ชิงคู่แรกของทัวร์อินเตอร์ อินเตอร์ อินเตอร์จริง ๆ นะ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Sentinels เจอกับ FNATIC นะครับ และหลังจากนั้นเว้นว่างมา สอง ปี มาเจอกันปีที่แล้วตอน Lock-in นะครับ ก่อนที่จะเป็น FNATIC นะครับ หน้างาน super team ถล่มไปนะครับสถิติ Head to Head สองต่อหนึ่ง นะครับ ตอนเปิดเกมมาใหม่ๆ Sentinels ผมนะครับโมเมนตัมมาดี ทัวร์นั้นเป็นแชมป์ไม่เสีย map เจอรอบนั้น FNATIC กลับมาในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะงั้นแล้ว อืม เกมนี้ อาจจะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยของสองทีมนี้ก็ได้นะครับ ว่าใครรอดไปอาจจะได้จบเป็นใหญ่ในทัวร์นี้ Sentinels FNATIC เพราะงั้นแล้วดู map pool คร่าวๆ FNATIC นะครับ มี first ban ตอนเนี้ยน่าแปลกเหมือนกัน หลายคนอาจจะเคยนึกภาพว่า FNATIC เป็น Icebox Home นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น first ban ของเขานะครับ ในขณะที่ตอนนี้กระจายในเรื่องของ second ban อันอื่นๆ จะเน้นในเรื่องของ Sunset นะครับ นอกนั้นที่แบนปะปลายได้จะเป็น Abyss กับ Ascent ผมมองว่า Sunset เนี่ยอาจจะแง้มๆทิ้งไว้หน่อยแหละ เจอ Sentinels อาจจะแง้มๆทิ้งไว้ เพราะว่านี่ครับ Sentinels เขาเปิดอยู่ ถึงแม้ว่าล่าสุดจะแพ้ อี ดี จี แบบหมดรูปก็ตาม แต่ผมมองว่าด้วยเรื่อง comp diff อะไรแบบเนี้ย ถ้า Sentinels เจอ FNATIC FNATIC เขายังใช้เป็นว่า comp Sova อยู่ เพราะงั้นแล้ว Sentinels เนี่ยอาจจะโดนหมากหมากฮุกของ Sunset ก็ได้ ในขณะที่ Haven Sentinels float มา ถ้าเจอในเรื่องของ option comp แบบที่เป็น Iso แล้วก็ Yoru นะครับ มีสิทธิ์ที่จะโดนอยู่เหมือนกัน ส่วน Ascent นะครับ Ascent เนี่ยไม่น่ามีใครเล่นแล้วมั้งทั้งสองคู่ในวันนี้ เพราะงั้นเราตัดทิ้งไปเลย มองเรื่อง option map นะครับ FNATIC เนี่ยค่อนข้างชัดเจนกว่าใน สี่ map นี้ Bind Sen ไม่น่าเปิดมาใช่ไหมเพราะงั้นแล้วก็ไม่น่ามี แง้มเป็น Haven Lotus อ่าผม Split ใส่มาไหมนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ Sunset นะครับ ถ้าสมมติว่า FNATIC เนี่ยแง้มแง้มทิ้งไว้ เพราะถ้าดูใน option อันอื่นเนี่ยก็บังคับ Abyss อย่างเงี้ย Sentinels เขาอาจจะไม่เสี่ยงก็ได้ FNATIC สองหนึ่งแล้วกันนะครับลุ้นกันไป เพราะว่าคู่นี้ไม่เคยไข่แตกกันเลยนะเจอมานะต่อมานะครับ อันนี้ไม่เคยเจอกันเป็น Heretics กับ ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Heretics กับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เป็น First Seed เจอกันทั้งคู่ครับ First Seed จากกลุ่ม ดูในเรื่องของ group map pool ที่แบนคร่าวๆ แล้ว Heretics เน้น Icebox นะครับ ล่าสุดดันแง้มไปใส่Leviatán แล้วโดนล่าง โอ ที จนแพ้นะครับ ส่วน Ascent เนี่ยเป็น First Ban ของเขาอยู่แล้ว ดี เอ็กซ์ เนี่ยเคยแง้มแบนไปคร่าวๆอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของแบนสองนะครับเพราะงั้นแล้วอาจจะเป็น option หนึ่งที่ ดี เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะเปิดแง้มๆทิ้งไว้ คล้ายๆกับ FNATIC Sunset ก็ได้ ในกรณีที่เจอแบบนี้ ส่วน Abyss เนี่ยสองทีมนี้เล่นได้ เพราะงั้นแล้วอาจจะเป็นอีก map หนึ่งที่หลุดมานอกนั้นโลตัสยอดนิยมอยู่แล้วในทัวร์เนี่ยนะครับเนี่ยดูความยอดนิยมของโลตัสในทัวร์เนี่ยเนี่ยดูจำนวนนะครับ ดูจำนวน เยอะขนาดนี้เลยนะเพราะงั้นแล้วอืมอันนี้ก็สองหนึ่งเหมือนกันแหละ อันนี้ก็สองหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติเป็นโลตัสเนี่ยเหรอ ถ้า decider เป็นโลตัสสนุก แต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแง้มมาเนี่ยอาจจะเป็น map ตัดสินเลยนะครับ อาจจะเป็น map ตัดสินเลย ดี อาร์ เอ็กซ์ แง้ม Abyss แง้มโลตัส แล้ว Bind option เป็นของ Heretic นี้เหรอ อืม option เป็น Heretic แต่ตอนนั้นเจอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจอในส่วนของ เจอเจอในส่วนของสายบนเนี่ย ไม่ค่อยเป็น Bind แล้วนะครับเพราะงั้นแล้ว ดี อาร์ เอ็กซ์ Lotus Abyss น่าจะขู่ได้มีทรงมานะครับ ส่วน ฝั่งของ Sunset เนี่ย ดี อาร์ เอ็กซ์ เขาของแมกกลานะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าให้เดาในเรื่องของ map pool นะครับ ส่วนถ้าเอาเรื่องฟันธงอะไรประมาณนี้คือ ผมแง้มๆไปทาง ดี อาร์ เอ็กซ์ กับ FNATIC มากกว่านะครับ ถ้าดูจากโมเมนตัมตอนนี้แล้วกันนะ ส่วน Heretic เนี่ยก็มีลุ้นได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยกับคลิปอื่นๆนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบายนะจ๊ะ